น่ะเด็กวันน่ะ เด็กวันน่ะลูกท่านี้ไม่ได้น่ะ
ลงมาเลย
เด็กวันจะลงสานะคะ ไม่เอาท่านี้อ่ะท่านี้อยู่ทั้งวันเลย ไปอุ้มมาเร็ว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 อุ้ยตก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 อุ้ยตกตกตกตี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 
ลงไปลงออกไป
ไม่ลงบ่ลงบ่ลง
ออกลงไป
สิเล่น
ไม่กลัวพ่อเลยสิน่ะถ้าเป็นแม่นะไม่สนนะน่ะ ถ้าเป็นแม่พูดอะสนที่ไหนนะวอนวอน
อ่าไม่ต้องมารูนั้นอีกนะ
เด็กวอนเด็กวอน ให้น้ำมันเต็มก่อนนี่สระมันรั่วนะทุกคน จากที่คุดคุดคุดวันนั้นอ่ะสระรั่วเนี่ยเพิ่งซื้อไอ้ที่มาปะนะยังไม่รู้เลยว่าจะใช้ได้หรือเปล่า ต้องมาดูกันว่าแม่ลองใส่น้ำดูว่า จะเป็นยังไงจะอยู่ไหม ก็เลยเนี่ยลองเปิดน้ำใส่ดูนะคะ
ไม่ต้องเลย
ดูดูอีแสง
ไม่ต้องมาวนเลย
วนจะลง
ไปนั่งนู้น ไปนั่งตรงนู้นไป
ลง
อะไร
จะลง วอนเด็กวอน ออกมาเร็วเร็วเร็ว
ออกไปไปพ่อจะไปแล้วมา
ไอ้บักลาอยากเรียนหน้าเลยอีเมียยังไหนที่ได้เรียน โอ้ยนั่งเฝ้าอยู่นี่ละ เต็มย่ำใดก็ขึ้นย่ำนั่นแล้ววะ
อยากลงมากเหรอลูก รอแป๊บหนึ่งนะให้มันได้ครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้มันได้ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวแม่ก็ให้ลงนะ
โอ้ยย้ำใดน้ำสิเต็มเนี่ยแม่ โอ้ยบักลาอยากลงเต็มที่แล้ว ย้ำใดน้ำสิเต็มเนี่ยแม่ โอ้ยอยากลงเด้ใจสิขาดแล้ว โอ้ย